สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เนื้อหาภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดย นางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ เนื้อหาประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในเนื้อหาภาษาพาที บทที่ห้าแล้วนะคะอ่ะ เราไปดูเนื้อหาและเริ่มเรียนกันเลย เนื้อหาของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบทที่ห้า ไปโรงเรียนนะ หลายๆคนคงอยากจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ในเนื้อหานี้นะคะ ก็จะมี อ่ะ มีคำเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะเป็นคำสองพยางค์เยอะขึ้นนะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องตั้งใจนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าไปโรงเรียนกันก่อน คุณครูเชื่อว่าหลายคนอ่านได้แล้วเนาะ เพราะเป็นคำที่ อ่า เราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ในบทแรกใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลย อ่า ในเนื้อหาแรกนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เรามาดูว่าบทที่ห้ามีคำไหนบ้างที่ให้เราได้รู้จักเนาะ อ่ะ มาดูที่คำแรก อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ อ่ะ ผู้คนหลายคนกำลังเดินเข้าสวนสัตว์นะคะ อ่า คำนี้คือคำว่าเข้า สะกดคำว่าเข้าพร้อมกันค่ะ ขอเอาเขาไม่โทเข้า อีกรอบนึงค่ะ ขอเอาเขาไม่โทเข้า คำที่สอง อ่า ภาพเด็กๆกำลังไปหิ้วหม้อแกงใช่ไหมคะ หิ้วกับข้าวมาจากโรงอาหารเนาะ เออ ใครคิดภาพได้ ใครจำได้บ้าง อ่ะ สะกดคำว่าหิ้วค่ะ หออีวอหิวไม่โทหิ้ว หออีวอหิวไม่โทหิ้ว โอเค คำที่สาม อ่า กำลังทำอะไรคะ นั่งทำอะไร นั่งเรียน คำนี้คือคำว่าเรียน สะกดคำว่าเรียนพร้อมกันค่ะ รอเอียนอเรียน รอเอียนอเรียน อ่า โอเค ไปดูคำต่อไปกันเลย คำที่สี่คำว่าอะไรเอ่ยอ่าที่พวกเราใช้ห่อข้าวไปโรงเรียนตอนเช้า ปิ่นโตนั่นเองอ่ะสะกดคำว่าปิ่นโต ปออีนอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปออีนอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต โอเค คำที่ห้า อ่าคำว่าอะไรเอ่ยคำว่ากระเป๋านั่นเองคุณครูเคยสอนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยอ่ะเรามาสะกดคำว่ากระเป๋าพร้อมกัน กรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า อีกรอบนึงค่ะ กรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า ข้อต่อไป อ่าคืออะไรคะ สถานที่นี้คือที่ไหนมีเสาธงด้วย อ่าคือโรงเรียนนั่นเองคำนี้คุณครูก็สอนหนูไปแล้วอ่ะสะกดพร้อมกัน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียนโอเคเก่งมากเลยต่อไป อ่ะต่อไปคือคำว่าอะไรเอ่ยเห็นลูกศรสีเขียวๆชี้ไหมคะชี้ไปที่ไหน อ่าชี้ไปที่หน้านะคะนี่คือคำว่าหน้าหน้าที่มีความหมายว่าอ่ะใบหน้าของเรานั่นเองอ่ะสะกดคำว่าหน้าค่ะ หอนออาหนาไม่โทหน้า อีกครั้งหนึ่งค่ะหอนออาหนาไม่โทหน้า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของ อักษรนำนะคะเป็นเนื้อหาของอักษรนำแล้วนะคะหอนำนอออกเสียงหนอ หนออาหนาไม่โทหน้าก็ได้แต่คุณครูอยากให้หนูจำตัวพยัญชนะให้ได้ด้วยให้หนูสะกดหอนออาหนาไม่โทหน้าโอเคนะคะ ต่อไป หนังสือ อ่าหนังสือ วิชาภาษาไทยหนังสือภาษาพาทีหนังสือคณิตศาสตร์อันนี้คือหนังสือนะคะ อ่ะหนังสือมีไว้อ่านสมุดมีไว้เขียนจำได้เนาะ มาสะกดกันเลย หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสืออีกครั้งหนึ่งค่ะ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสืออันนี้ก็จะเป็นหอนำนอเหมือนกันเนาะ ต่อไป เป็นยังไงคะ วิ่งไปแล้วก็กำลังทำอะไร โบกมือ อ่า คำนี้คือคำว่าโบกมือ สะกดพร้อมกัน บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ โอเค ไปดูคำต่อไปกันเลย อ่ะ คำนี้คือคำว่า ต่อ สะกดพร้อมกัน ตออตอไม้เอกต่อ ตออตอไม้เอกต่อ อ่ะ ต่อก็คือการต่อแถวใช่ไหมคะ เออ คำต่อไป น้อย นออยอนอยไม่โทน้อย นออยอนอยไม่โทน้อย คำต่อไป ส่งเสียง สอโองอสงไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง อีกครั้งหนึ่งค่ะ สอโองอสงไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง โอเค คำสุดท้าย เอิกเอิก อ่า เอิกเอิก อเออกอเอิกไม่ตรีเอิก อเออกอเอิกไม่ตรีเอิก เอิกเอิก อีกครั้งหนึ่งค่ะ อเออกอเอิกไม่ตรีเอิก อเออกอเอิกไม่ตรีเอิก เอิกเอิก โอเค ทีนี้เราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลย อ่า บทที่ห้า ไปโรงเรียน อ่ะ ปอไอไป รอโองอโรง รอเอียนอเรียน ไปโรงเรียน อ่ะ ไปดูเนื้อหาในหน้าแรกกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเราสะกดไปพร้อมกันนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา ดอเออนอเดิน หอนออาหนาไม่โทหน้า บอไอใบ บอโอกอโบก บอไอใบ บออัวบัว ดอเออนอเดิน ตออามอตาม เดินตาม อ่านทวนพร้อมกันค่ะ ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ต่อไปบรรทัดที่สอง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก หออิวอหิวไม่โทหิ้ว ปออินอปินไม่เอกปิ่น ตอโอโต สอโองอสงไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง รอองอรองไม่โทร้อง อเอกอเอิกไม่ตรีเอิก อเอกอเอิกไม่ตรีเอิก อ่านทวนค่ะ ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิกเอิก ต่อไป บรรทัดที่สาม กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง ดออะงอดัง ปอโอกอโปกไม่ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตรีเป๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ต่อไปบรรทัดที่สี่ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว หออิวอหิวไม่โทหิ้ว กรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า สอโองอสงไม่เอกส่ง สอเอียงอเสียง รอองอรองไม่โทร้อง อแอกอแอกไม่ตรีแอก อแอกอแอกไม่ตรีแอก อ่านทวนค่ะ ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอกแอก บรรทัดสุดท้าย กรออะกระ พอรออัวนอพรวน กระพรวน ดออะงอดัง กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริง กระพรวนดังกรุงกริง อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ในหลายๆคำก็จะเป็นคำที่เราเรียนผ่านมาแล้ว ก็จะมีแค่บางคำนะคะที่เพิ่มมา อ่ะ เราอ่านสะกดไปแล้ว ต่อไปเราจะอ่านแบบไม่สะกดกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มที่หัวเรื่องกันเลย ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพรวนดังกรุงกริ๋ง โอเค ฝึกอ่านนะคะ และหนูก็จะจำคำได้เนาะ ทีนี้เราไปดูต่อไป อ่ะ ต่อไปเป็นคำสั่งที่หนึ่ง คำสั่งที่หนึ่งบอกว่า ให้นักเรียนคัดลายมือบทที่ห้าไปโรงเรียนลงในสมุดภาษาไทยเล่มนี้ อ่ะ นักเรียน อ่า เวลาหนูทำงานนักเรียนพยายามเขียนให้ถูกนะคะ เขียนให้ถูกเล่ม ใช้สมุดให้ถูกเล่ม อย่าใช้ผสมกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณครูเรียกเก็บมาตรวจจะให้คะแนน คุณครูต้องมาเปิดหาเล่มนั้นเล่มนี้นะคะ ฉะนั้นคุณครูก็รบกวนนักเรียนนะคะ อ่ะ ใช้ให้ถูกเล่มนะคะ โอเค อ่ะ หน้าแรกคือรู้จักคำนำเรื่อง อ่ะ เปิดสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ลงไป ขึ้นหัวข้อบทที่ห้าไปโรงเรียนขีดเส้นใต้สองเส้น อ่ะ รู้จักคำนำเรื่องขีดเส้นใต้สองเส้น คำว่าเข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิร์กเอิร์ก อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น และต่อไปคำสั่งที่สอง คำสั่งที่สองบอกให้นักเรียน คัดลายมือเนื้อหาไปโรงเรียน ลงในสมุดเล่มเดิม สมุดเล่มภาษาไทยเล่มนี้ อ่ะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ที่คุณครูพาหนูอ่านไปเมื่อกี้ อ่ะ เปิดสมุดขึ้นมาต่อจากหน้าเมื่อกี้เลย ไม่ต้องเขียนวันที่เนาะ ขึ้นหัวข้อเลย ไปโรงเรียนขีดเส้นใต้สองเส้น จากนั้นเขียนเนื้อเรื่องลงไป ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้องเอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ โอเค ต่อไป ไปดูคำสั่งที่สาม เนื่องจากเนื้อหาจะยาวขึ้น ฉะนั้นภาระงานเราก็จะรู้สึกว่ามันก็จะเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ แต่คุณครูเชื่อว่าทุกคนทำได้เนาะ โอเค คำสั่งที่สาม ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มที่หนึ่ง อ่ะ เล่มนี้นะคะ นักเรียนดูหน้าดีๆนะคะ อ่ะ หน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด และหน้าที่เจ็ดสิบสอง อ่ะ มาดูหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดก่อน แบบฝึกหัดที่ห้า อ่ะ เขาบอกข้อหนึ่ง โยงเส้นจับคู่คำกับภาพง่ายๆเลย อ่ะ คำแรกคือคำว่าอะไรเอ่ย เรียน คำว่าเรียนตรงกับภาพไหนคะ ตรงกับภาพที่สอง หนูใช้ไม้บรรทัดโยงมาเลย คำที่สอง โบกมือ อ่ะ ตรงกับภาพสุดท้าย ใช้ไม้บรรทัดนะคะนักเรียนค่ะ คำที่สาม หนังสือ อ่ะ รองสุดท้าย คำที่สี่ คำว่าหน้า อ่ะ ภาพแรกเลย คำที่หก ปิ่นโต อ่า คำที่เจ็ดโรงเรียน ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปหน้าที่สอง โยงเส้นจับคู่คำแล้วนำมาเขียนในช่องว่าง อ่ะ จับคู่คำเนาะ คำว่าโรงเนี่ยจะต้องคู่กับอะไร ต้องคู่กับเรียนใช่ไหมคะ อ่ะ โรงเรียนโยงมา แล้วนำมาเขียนด้านล่างเลย คำที่สอง ปิ่นอะไรคะ ปิ่นโต อ่า นำมาเขียนด้านล่างเลยนะคะ ต่อไปคำที่สาม กระอะไรเอ่ย กระเป๋า คำที่สี่ หนังอะไร หนังสือนะคะ เอามาเขียนด้านล่างเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดคุณครูให้ทำแค่สองหน้าแค่นี้เนาะ อ่ะ เป็นเนื้อหาง่ายๆ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ ก็ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเนื้อหาแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย